ริวจังเขียนเลขสองหน่อยลูก สอง
สองแล้วก็สามนะ
เดี๋ยวเลขสอง เลขสิบ เอา สามสิบสอง
ตัดน้ำหน้า สองน้ำหลัง
สองตามหลัง
สอง อืม
หนึ่งร้อย
หนึ่ง หนึ่ง กับศูนย์ กับศูนย์
ห้าสิบ
ห้า เมื่อก่อน เมื่อก่อนลิจังล้างจมูกไปแล้วนี่
อืมก็ตอนนี้หนูไม่ล้างนี่ อ่ะเขียนห้าสิบก่อนลูก
เอาคัตเติ้ลบัตรบัตรก็ได้
ได้ นะเขียนห้าสิบก่อนลูก
ห้าน้ำหน้า
ห้าสิบ
ศูนย์น้ำหลัง
หกสิบสาม
สิบสาม หกน้ำหน้า หกสิบสาม
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ด เจ็ดน้ำหน้า เจ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
เอ็ด
อ่า แปดสิบสี่
แปดสิบสี่หรอ แปด สิบสี่
อืมแปดสิบสี่ สิบเอ็ด
เอ็ด
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ เปิดฟูแลนอะเปิดยี่สิบสี่
ใช่
สองน้ำหน้า สี่น้ำหลัง เปิดฟูแลนนะ
เหมือนฟุตแลนด์เลยใช่อ่าอ่าตัวสุดท้ายเอา
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบสี่
ห้าสิบเอ็ด
อ่าห้าสิบเอ็ดก็ได้ห้าสิบเอ็ด
ห้าน้ำหน้า ยังจำได้
ห้าสิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบ เขียนบนๆก็ได้ลูก ยี่สิบลูก
เร็วมาก
ตัวสุดท้ายสามสิบสาม เออเขียนสามไม่สวยเขียนใหม่ลูก เขียนสามสิบสามสวยๆตรงนี้ ตรงอย่างนี้ไม่ใช่เลขสามลูกมามีอ่านไม่ออก จังเขียนสวยๆอย่างนี้มามีไม่เอา สามสิบสาม เขียนดีๆ เขียนข้างล่างดีๆ เขียนสามสวยๆลูก อืม เขียนสามสวยๆ เอาเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยนี่
อืม
เก้า เก้า
โอเค